ท่ามกลางผืนทรายที่ทอดยาวสุดสายตา เสียงคลื่นซัดสาดขับกล่อมหาดทรายสีทอง ปูเสฉวนตัวน้อยค่อยๆ คืบคลานออกมาจากร่มเงาของขอนไม้ผุพัง เปลือกหอยที่มันแบกไว้บนหลังสะท้อนแสงแดดระยิบระยับ ราวกับอัญมณีที่ถูกเจียระไนมาอย่างดี ชีวิตบนชายหาดไม่ได้ง่ายดายอย่างที่คิด แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆที่ปูเสฉวนต้องเผชิญหน้ากับโลกภายนอก เผชิญหน้ากับแสงแดดแผดจ้า และภัยคุกคามจากนักล่าที่ซุ่มซ่อนอยู่ทุกหนแห่ง แต่ด้วยสัญชาตญาณอันแรงกล้า ปูเสฉวนตัวน้อยก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะหาอาหาร และสำรวจโลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ชีวิตของปูเสฉวนผูกพันกับเปลือกหอยอย่างแยกไม่ออก เปลือกหอยคือบ้านคือเกราะกำบัง คือที่พักพิงที่ปลอดภัยจากอันตรายรอบด้าน เมื่อภัยมาถึงปูเสฉวนจะรีบหลบซ่อนตัวเข้าไปในเปลือก ปิดปากทางเข้าด้วยก้ามแข็งแรงป้องกันตัวเองจากนักล่าได้อย่างมิดชิด แต่เปลือกหอยที่เคยเป็นที่รัก กลับกลายเป็นภาระเมื่อร่างกายของปูเสฉวนเติบโตขึ้น เมื่อถึงเวลาที่คับแคบเกินไป ปูเสฉวนจะต้องออกตามหาบ้านหลังใหม่ ที่มีขนาดเหมาะสมกับร่างกายที่ใหญ่ขึ้น การหาบ้านใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย ปูเสฉวนต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อค้นหาเปลือกหอยที่ถูกทิ้งร้างตามชายหาด หรืออาจต้องแย่งชิงเปลือกหอยจากปูเสฉวนตัวอื่น การต่อสู้เพื่อบ้านใหม่เป็นเรื่องธรรมดาในโลกของปูเสฉวน บางครั้งปูเสฉวนหลายตัวจะรวมตัวกันเพื่อช่วยกันหาบ้านใหม่ เมื่อพบเปลือกหอยที่ถูกใจ พวกมันจะยืนเรียงแถวกันเฝ้ารอให้ปูเสฉวนตัวที่ใหญ่ที่สุดลองเข้าไปอยู่ในเปลือกหอยนั้นก่อน หากเปลือกหอยนั้นมีขนาดพอดีกับปูเสฉวนตัวใหญ่ ตัวอื่นๆ ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเข้าไปลองบ้าง การร่วมมือกันเช่นนี้ แสดงให้เห็นถึงความฉลาดและความสามัคคีของปูเสฉวน ปูเสฉวนไม่ได้อาศัยอยู่เพียงลำพังในเปลือกหอย บางครั้งพวกมันก็อยู่ร่วมกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ในลักษณะของการพึ่งพาอาศัยกันตัวอย่าง เช่น ดอกไม้ทะเลที่เกาะอยู่บนเปลือกหอย จะช่วยป้องกันปูเสฉวนจากนักล่าในขณะที่ปูเสฉวนก็จะช่วยพาเจ้าดอกไม้ทะเลเดินทางไปยังแหล่งอาหารใหม่ๆ การอยู่ร่วมกันเช่นนี้ แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและน่าทึ่งในโลกของธรรมชาติ นอกจากการหาบ้านใหม่และการอยู่ร่วมกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ แล้วปูเสฉวนยังมีพฤติกรรมที่น่าสนใจอีกมากมาย พวกมันสามารถปีนป่ายโขดหินได้อย่างคล่องแคล่ว สามารถว่ายน้ำในทะเลได้ในระยะสั้นๆ และสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้อย่างน่าทึ่ง คลิปวิดีโอนี้จะพาผู้ชมไปสำรวจโลกอันน่าทึ่งของปูเสฉวน ปูเสฉวนเป็นสัตว์ที่ปรับตัวเก่ง สามารถอาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ พวกมันกินทั้งพืชและสัตว์ที่ตายแล้ว ทำให้พวกมันมีบทบาทสำคัญในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศ ชายฝั่ง ความหลากหลายของปูเสฉวนนั้นน่าทึ่งมาก มีปูเสฉวนหลายร้อยชนิดทั่วโลก แต่ละชนิดก็มีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกัน บางชนิดมีสีสันสดใส บางชนิดมีหนามแหลมคม และบางชนิดมีขนาดใหญ่โตจนน่าตกใจ ในปัจจุบัน ปูเสฉวนกำลังเผชิญหน้ากับภัยคุกคามมากมาย ทั้งจากการสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัย มลพิษทางทะเล และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การอนุรักษ์ปูเสฉวน และถิ่นที่อยู่ของพวกมันจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อให้ลูกหลานของเราได้มีโอกาสชื่นชมความงามและความมหัศจรรย์ของสัตว์ชนิดนี้ ต่อไป การศึกษาปูเสฉวน ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราเข้าใจชีวิตของสัตว์ชนิดนี้มากขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยให้เราเข้าใจถึงความซับซ้อนของระบบนิเวศชายฝั่ง และความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติอีกด้วย คลิปวิดีโอนี้จะเจาะลึกไปถึงพฤติกรรมการเลือกบ้านของปูเสฉวน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่ง พวกมันไม่ได้เพียงแค่สุ่มเลือกเปลือกหอยที่ว่างเปล่า แต่จะทำการสำรวจและประเมินขนาด น้ำหนัก และสภาพภายในของเปลือกหอยอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าไปอาศัยอยู่ หากเปลือกหอยไม่เหมาะสม ปูเสฉวนก็จะมองหาเปลือกหอยอื่นต่อไป บางครั้งเราจะเห็นปูเสฉวนจำนวนมากรวมตัวกันเพื่อแย่งชิงเปลือกหอยที่หายาก หรือแม้กระทั่งต่อสู้กันเพื่อครอบครองเปลือกหอยที่ตนเองต้องการ การที่ปูเสฉวนต้องพึ่งพาเปลือกหอยของสัตว์อื่น ทำให้พวกมันมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ในระบบนิเวศชายฝั่งอย่างใกล้ชิด เปลือกหอยที่ปูเสฉวนทิ้งไว้ อาจกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลขนาดเล็กชนิดอื่นๆ เช่น หนอนทะเลหรือกุ้งตัวจิ๋ว ในขณะเดียวกัน ปูเสฉวนเองก็เป็นอาหารของสัตว์ผู้ล่าหลายชนิด เช่น นกทะเลปูขนาดใหญ่และปลาบางชนิด ทำให้พวกมันเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อาหารที่ซับซ้อน นอกจากเรื่องของเปลือกหอยแล้ว คลิปวิดีโอนี้จะพาไปสำรวจวิธีการกินอาหารของปูเสฉวน ซึ่งมีความหลากหลายอย่างน่าทึ่ง พวกมันเป็นสัตว์กินซากสกาเวนเจอร์ ที่กินทุกอย่างที่หาได้ ไม่ว่าจะเป็นเศษซากพืชซากสัตว์ที่ตายแล้ว หรือแม้แต่ขยะที่ถูกทิ้งลงทะเลปูเสฉวน มีก้ามที่แข็งแรงและขาที่สามารถจับยึดอาหารได้อย่างมั่นคง พวกมันจะค่อยๆฉีกอาหารออกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำเข้าปาก การสืบพันธุ์ของปูเสฉวนก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ ตัวเมียจะวางไข่ไว้ในเปลือกหอยที่ตนเองอาศัยอยู่ จากนั้นจะนำไข่ไปปล่อยลงในทะเลเมื่อไข่ฟักออกมาเป็นตัวอ่อน พวกมันจะล่องลอยอยู่ในทะเลเป็นระยะเวลาหนึ่ง ก่อนที่จะเริ่มมองหาเปลือกหอยขนาดเล็กเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัย ตัวอ่อนของปูเสฉวนมีรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างจากปูเสฉวนตัวเต็มวัยอย่างสิ้นเชิง พวกมันมีลำตัวโปร่งใสและมีหนามแหลมคมรอบตัว เพื่อป้องกันตัวเองจากสัตว์ผู้ล่า คลิปวิดีโอนี้จะพาผู้ชมไปทำความรู้จักกับปูเสฉวนสายพันธุ์ต่างๆที่มีความโดดเด่นและน่าสนใจ ตัวอย่างเช่น ปูเสฉวนยักษ์ Coconut Crab ซึ่งเป็นปูเสฉวนที่ใหญ่ที่สุดในโลก พวกมันสามารถปีนต้นไม้เพื่อกินผลไม้ และมีก้ามที่แข็งแรงจนสามารถปอกมะพร้าวได้ นอกจากนี้ยังมีปูเสฉวนบก Land Hermit Crab ซึ่งเป็นปูเสฉวนที่ปรับตัวให้อาศัยอยู่บนบกได้อย่างสมบูรณ์ พวกมันต้องคอยรักษาความชุ่มชื้นของร่างกาย และต้องกลับลงไปในทะเลเพื่อวางไข่ ภัยคุกคามที่ปูเสฉวนกำลังเผชิญหน้าอยู่เป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่ง การสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัยจากการพัฒนาชายฝั่ง การทำลายป่าชายเลน และการปล่อยน้ำเสียลงทะเล ส่งผลกระทบโดยตรงต่อปูเสฉวน และสัตว์ทะเลอื่นๆ นอกจากนี้มลพิษจากขยะพลาสติกก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญ ปูเสฉวนอาจกินเศษพลาสติกเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจ หรืออาจติดอยู่ในขยะพลาสติกจนไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อปูเสฉวน อุณหภูมิที่สูงขึ้นของน้ำทะเลอาจทำให้ปูเสฉวนไม่สามารถปรับตัวได้ และอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบนิเวศชายฝั่ง ซึ่งส่งผลกระทบต่อแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของปูเสฉวน คลิปวิดีโอนี้จะเน้นย้ำถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ปูเสฉวน และถิ่นที่อยู่ของพวกมัน การลดปริมาณขยะพลาสติก การจัดการน้ำเสียอย่างเหมาะสม และการอนุรักษ์ป่าชายเลน เป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถทำได้เพื่อช่วยปกป้องปูเสฉวน และสัตว์ทะเลอื่นๆ การสร้างความตระหนักและความเข้าใจเกี่ยวกับปูเสฉวน และความสำคัญของพวกมันต่อระบบนิเวศชายฝั่ง เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญในการอนุรักษ์สัตว์ชนิดนี้ การศึกษาปูเสฉวนอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้เราเข้าใจถึงพฤติกรรมวิถีชีวิต และความต้องการของพวกมันมากยิ่งขึ้น ข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนการอนุรักษ์ที่มีประสิทธิภาพ และช่วยให้เราสามารถปกป้องปูเสฉวนจากภัยคุกคามต่างๆได้อย่างยั่งยืน การอนุรักษ์ปูเสฉวนไม่ได้เป็นเพียงแค่การปกป้องสัตว์ชนิดหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นการรักษาสมดุลของระบบนิเวศชายฝั่ง และเป็นการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพของโลกใบนี้ เพื่อให้ลูกหลานของเราได้มีโอกาสชื่นชมความงามและความมหัศจรรย์ของธรรมชาติสืบไป จากเรื่องราวการเดินทางของปูเสฉวนสู่บ้านหลังใหม่ เราได้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนในระบบนิเวศชายฝั่ง และตระหนักว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ในสิ่งแวดล้อมอาจส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิตของสิ่งมีชีวิตเล็กๆ อย่างปูเสฉวนได้คลิปวิดีโอนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้เห็นคุณค่าของการอนุรักษ์ ไม่ว่าจะเป็นการลดขยะพลาสติก การจัดการน้ำเสียหรือการฟื้นฟูผืนป่าชายเลน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตของปูเสฉวน และระบบนิเวศที่พวกมันอาศัยอยู่ การทำความเข้าใจในพฤติกรรมและวิถีชีวิตของปูเสฉวน ผ่านการศึกษาอย่างต่อเนื่องจะนำไปสู่แนวทางการอนุรักษ์ที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และช่วยให้เราสามารถปกป้องพวกมันจากภัยคุกคามต่างๆได้อย่างยั่งยืน เพราะการอนุรักษ์ปูเสฉวน ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การปกป้องสัตว์ตัวเล็กๆเท่านั้น แต่เป็นการรักษาสมดุลของระบบนิเวศชายฝั่งทั้งหมด เพื่อรักษาความหลากหลายทางชีวภาพของโลกใบนี้ หวังว่าเรื่องราวของปูเสฉวน จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่านร่วมกันสร้างโลกที่สวยงามและยั่งยืน เพื่อให้ลูกหลานของเราได้ชื่นชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติสืบไป ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย